ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาขอต่อจากวันก่อน เป็นนั้นว่ามันย้อนถึงเรื่องการฟื้นจากการตาย เมื่อฟื้นคืนชีพแล้วอาตมาในตอนนั้นนะ ก็เรียกว่าชอบรักษาอารมณ์ ตามหนังสือเขียนว่าเมื่อขณะที่ฉันตาย ที่ฉันตายนี่ท่านอาจารย์ได้เล่าให้ฟัง ว่าฉันก็ต้องอขอขอโทษนะ หนังสือนี่อาตมามองไม่ชัดไม่ชัด เมื่อคืนฟื้นขอทนย้อนกล่าวใหม่ว่าเมื่อเมื่อฟื้นคืนชีพแล้วฉันก็ชอบรักษาอารมณ์ คือคำว่ารักษาอารมณ์ก็หมายความว่าอารมณ์ที่ ไว้ก่อนจะตายนะ เวลาภาวนาไปเห็นพระพุทธรูปสวย และมีเป็นประกายภาพนี้รักมาก เมื่อขณะที่ฉันจะตายนี่ท่านอาจารย์ได้เล่าให้ฟัง ว่าฉัน ท่านอาจารย์ท่านให้เล่าให้ฟังนะ และก็ฉันก็ต้องเล่าให้ฟัง คำว่าอาจารย์ในที่นี้ก็คือพระพุทธพระพุทธรูปองค์นั้นแหละ องค์ที่เห็นเมื่อขณะที่จะตาย ในเวลาที่มาบันทึกเสียงภาพท่านก็ปรากฏท่านบอกว่าควรจะเล่าให้ฟัง เล่าชาวบ้านเขาฟังเวลานี้ก็เล่าได้ฟังได้แล้วเพราะเด็กๆเล็กๆอนุบาลเขาก็ทำได้ จนกระทั่งถึงด็อกเตอร์มีด็อกเตอร์ที่ทำได้นี่หลายสิบคน ถ้าผู้ที่ได้ปัญญาบรรทุได้ปัญญาจริงๆนับร้อยนับพันเลย นะ แม้แต่นักเรียนในร้อยนักเรียนในเรืออากาศนักเรียนในเรือนักเรียนในร้อยตำรวจเขาก็ทำกันได้ เด็กในมหาวิทยาลัยต่างๆที่กำลังศึกษาได้ปริญญาตรีปริญญาโทก็ทำได้ อย่างข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านก็ได้กันยกตัวอย่างสักสองสามคนก็ได้ อย่างทางทหารนี่ก็คือท่านพลเอกทวนทองสุวรรณทัต เวลานี้ดำรงดำรงตำแหน่งเป็นรองเสการเสนาธิการทหาร แห่งกองบัญชาการทหารสูงสุดท่านผู้นี้คล่องตัวมาก ยกตัวอย่างส่วนน้อยทหารนี่เยอะ อย่างตำรวจก็มีท่านพลตำรวจตรีสมศักดิ์สืบสงวน นี่ท่านก็คล่องขนาดเป็นครูเขาได้ท่านทวนทองนี่เป็นเป็นตั้งตัวเป็นอาจารย์จำเป็นจะต้องสอนเพราะเด็กๆที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาอย่าให้เป็นครูท่านก็เก่ง ท่านพลตำรวจตรีสมศักดิ์สืบสงวนนี่ท่านก็คล่องตัวมากช่วยเป็นครู และสำหรับทางทหารเรือก็มี ท่านพลเรือตรีจินดา วุฒกนก นี่ท่านก็เก่งท่านก็คล่องมาก ทางอากาศเวลานี้ทราบว่า เป็นเจ้ากรมแล้วอาจจะเป็นนายพล นั่นก็คือนาวาอากาศเอกพิเศษอาทรโรจนวิภาส เวลานี้ทราบข่าวว่าตั้งเป็นเจ้ากรมแล้วที่พูดนี่เป็นพูดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นหนังสือพิมพ์ลงว่าเป็นเจ้ากรมก็คงจะเป็นนายพลไป สำหรับบรรดาด้านด็อกเตอร์ก็เอาสักคนเดียวก็แล้วกัน มีด็อกเตอร์เยอะคือด็อกเตอร์ปริญญานุตาไร อันนี้ก็ได้คล่องเคยเป็นครูใช่ช่วยเป็นครูสอน นี่ท่านรู้กันหมดแล้วก็มีบอกโอ้เยอะแยะไปเวลานี้ถ้าหากว่าพระองค์ไหนบอกว่าไม่ได้นะอย่าไปเชื่อท่าน เพราะว่าพระเนี่ยท่านเกรงวินัยบทหนึ่ง ว่าถ้าคนไม่ได้จริงๆไปกล่าว ตามวินัยท่านปรับเป็นอวดอุตริมนุสธรรมขาดจากความเป็นพระ ถ้าได้จริงๆถ้าพูดเพื่ออวด ท่านปรับเป็นอาบัติปาจิตตี นี่ถ้าว่าพูดเพื่อเป็นการสงเคราะห์อย่างที่พระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายแสดงปาฏิหาริย์ เพื่อหวังจะสร้างจะจะทำปาฏิหาริย์สร้างศรัทธาเกิดแก่บุคคลผู้สดับ ไอ้อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการอวดแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นการปรับ แต่ความจริงถ้าว่าบรรดาพระทั้งหลายท่านยังทรงมัญญาตอยู่ บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็บอกกับท่านได้ว่าเวลานี้ไม่จำเป็นต้องปิดแล้ว เพราะว่าของทั้งหลายเหล่านี้เขาเปิดกันเปิดจนกระทั่งว่าเด็กๆเล็กๆผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่าข้าราชการทุกชั้น นักศึกษาทุกระดับเขาทำกันได้ เมื่อเขาทำมันได้แล้วก็ควรจะเปิดออกมาเป็นการให้กำลังใจแก่บุคคลผู้ปฏิบัติได้ที่เขาเป็นฆราวาส และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามสำนักต่างๆท่านก็สอนกันมากเวลานี้อาตมารู้สึกขอบคุณท่าน เวลาที่บันทึกเสียงหนังสือเล่มนี้ใหม่ๆเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็หนักใจอยู่นิดหนึ่งเพราะว่าท่านที่ได้ท่านเงียบ แต่เวลานี้ท่านที่ได้ท่านไม่เงียบท่านสอนซะแล้ว แต่ความจริงเวลานั้นท่านก็สอนกันอย่างหลวงปู่พลเนี่ยก็มาเปิดวิชาสอนแบบนี้ที่บ้านหมู่บ้านเศรษฐกิจธนบุรี ตั้งแต่ปีศูนย์แปด แล้วก็แต่ความจริงท่านสอนมานานแล้วก็มีหลายๆท่านทั้งภาคอีสานทั้งภาคเหนือทั้งภาคกลางทั้งภาคใต้ ท่านสอนกันเยอะแต่ว่าท่านเงียบๆอาตมาเนี่ยมันเป็นคนปากมากเพราะรู้ว่าคนตัวจะตายเมื่อก่อนก็เงียบเหมือนกัน แต่ว่าขอโทษบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน มีหลายท่านมาถามว่าบรรลุมรรคผลเมื่อไหร่ ได้ฌานสมาบัติเมื่อไหร่อันนี้ต้องขอตอบตรงไปตรงมาตามใจตามปากชอบพูด ต้องตอบว่าไม่เคยมีความรู้สึกว่าเป็นพระที่ได้ฌานสมาบัติ และก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าเป็นพระที่ได้มรรคได้ผล มีความรู้สึกอย่างเดียวว่าตนของตนเวลานี้ เมื่อเวลาจะตายจะสามารถพ้นนรกได้หรือไม่ได้ไม่แน่ใจนัก รับฟังกันไว้เนี่ยก็จำกันไว้ด้วยนะ อย่าไปคิดว่าอาตมาเป็นพระทรงฌานสมาบัติที่เล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องของสมัยเด็ก แล้วก็จงอย่าคิดว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้า คิดแต่เพียงว่าถ้าตายไปคราวนี้ จะพ้นจากตำแหน่งใหญ่คือตำแหน่งสัตว์นรก และตำแหน่งที่รองลงมาก็คือตำแหน่งเปรต ตำแหน่งที่รองลงมาอีกตำแหน่งก็คือตำแหน่งอสุรกาย ตำแหน่งเล็กจิ๋วก็คือตำแหน่งสัตว์เดรัจฉาน ไอ้สี่ตำแหน่งเนี่ยท่านหาตำแหน่งว่างให้ตรงไหนบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบที่รอการบรรจุ แต่เมื่อเอิญท่านจัดหาไว้ให้ก็ต้องไปอยู่จุดนี้แหละ ถ้าว่าท่านไม่หาไว้ให้ก็คงจะมาเกิดไปไอ้คน ที่มีวาสนาบารมีไม่เท่าเขา แต่บังเอิญเขาไม่เกิดเป็นคน ถ้าจะไปเป็นเทวดาก็คงเป็นเทวดาแบบอังกุละเทพบุตร สำหรับอังกุละเทพบุตรนี่ไม่เล่าประวัติจากบรรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังเวลาออกพรรษาอยู่เสมอเข้าใจว่าทราบ คุยกันต่อไปนะ ถึงตอนไหนล่ะ พูดแล้วก็ไม่ได้มองหนังสือเลยไม่รู้จะไม่รู้ถึงตรงไหนอีกแล้ว เป็นนั้นว่าเอ้า มัน ไม่รู้ว่าตรงไหนเอาเอาย้อนใหม่ เมื่อฟื้นคืนชีพแล้วฉันก็ชอบรักษาอารมณ์อ๋อเราอารมณ์เดิมนะ อารมณ์เมื่อก่อนจะตายที่ทำนึกพับเห็นพระนึกพับเห็นพระแหมชอบใจ เห็นพระคืออาจารย์เวลานี้เวลาพูดนี่ท่านก็มานะ อาตมาไม่เคยทิ้งมาตั้งแต่เด็กเพราะรักท่านมากท่านเห็นแล้วก็ชื่นใจท่านก็สวย สวยด้วยก็ยิ้มเวลายิ้มน้อยๆก็รู้สึกว่าชื่นใจ เวลาเหนื่อยขึ้นมาก็หายทันที ในอีกประการหนึ่งไม่เห็นท่านแล้วอยากจะรู้อะไรก็รู้ได้ทันทีเวลานี้ไม่เอาแล้วไม่ดูไม่รู้เองแล้ว ถ้าต้องการจะรู้อะไรก็ถามท่าน เมื่อถามท่านบางอย่างท่านบอกอันนี้ไม่ควรก็ไม่ควรใจท่านก็เลยไม่รู้ ถ้าอย่างไหนท่านบอกว่าควรก็อยากก็รู้ อย่างเรื่องโลกพระจันทร์โลกพระอังคารเนี่ย ครั้งหนึ่งท่านมาถามว่ารู้เรื่องโลกพระจันทร์พระอังคารไหมบอกไม่รู้ ท่านถามว่าทำไมจึงไม่รู้ก็เลยกราบเรียนให้บอกว่าเห็นว่าไม่เป็นสาระแก่นสาร ท่านบอกว่าไม่ใช่เป็นของไร้สาระแก่นสารท่านก็เลยนำไปดูโลกพระจันทร์โลกพระอังคาร โลกพระจันทร์โลกพระอังคารโลกพระศุกร์โลกกุรุ นี่ก็โลกจามรโลกสูตัวอะไรพวกนี้โอ้มีคนเยอะแยะ นี่แล้วจะปรับกันเมื่อไรก็มาเชิญปรับนะ แต่ระวังระวังหน่อยนะ ระวังระวังหน่อยนะ ถ้าไม่ระวังจะพบกับของแข็ง เป็นเล่ากันต่อไปว่าเมื่อขณะฉันจะตายตามหนังสือนะ เมื่อขณะที่ฉันจะตายนี่ถ้าอาจารย์ได้เล่าให้ฟัง ว่าฉันท่านให้เล่าให้ฟังฉันจะไม่เล่าก็ไม่ได้ท่านบอกให้ต้องเล่าให้ฟัง แต่ได้ว่าตอนนั้นเป็นปฏิปทาของเด็กอายุสิบสองปี และฉันก็รักษามาจนกระทั่งถึงวันวันที่จะบวชพระ พยายามรักษาอารมณ์อย่างนั้นตามหนังสือนะ ฉันชอบการท่องเที่ยวอย่างนั้นฉันรักพระองค์ที่รูปร่างสวย มีรัศมีสว่างผ่องใส ฉันต้องการเห็นท่านทุกวัน บางวันถ้าฉันว่างฉันก็เห็นท่านวันละหลายหลายชั่วโมงนี่ มันสบายใจแล้วก็เพลิดเพลิน ท่านเป็นพระใจดีเห็นแล้วก็มีความสุข ฉันเรียกท่านเมื่อไรท่านก็มาหาฉันทันทีคำมาเรียกนี่ก็นึกพอนึกพับเห็นทันที เมื่อท่านมาหาฉันท่านก็ยิ้มสวยรูปร่างของท่านก็สวยผิวกายก็ผุดผ่อง มีรัศมีสว่างสวยงามมาก ถ้าฉันอยากจะเห็นตัวท่านเป็นเพชรทั้งตัว เพียงนึกปั๊บว่าอยากเห็นท่านเป็นเพชร ไม่ต้องออกปากตัวท่านก็เป็นเพชรขึ้นมาทันที ประเดี๋ยวขออนุญาตสั่งน้ำมูกสักนิดนะ วันนี้ขออนุญาตสั่งน้ำมูกออกอากาศเคยกระแดมเอ็มไอออกอากาศมาแล้ว แล้วก็ดูกันต่อไปว่าหนังสือหายไปหรือยัง อ่า เป็นนั้นว่าผิวกายท่านผุดผ่องรัศมีก็สว่างสวยงามมาก ฉันอยากจะเห็นตัวท่านเป็นเพชรท่านก็เป็นตัวอ่านซ้ำเนี่ยภาษาน้ำบกแล้วลืมบรรทัด เพียงนึกว่าอยากจะเห็นท่านเป็นเพชรก็ไม่ต้องออกปาก ตัวท่านก็เป็นเพชรทันที ท่านใจดี ฉันรักท่านมาก นะ แล้วก็ท่านบอกว่าทุกวัน ถ้าถูกใครเขาว่าฉัน เขาด่าเขาว่าเขาบ่นน่ะ ถ้าฉันไม่สบายใจ ฉันก็หาที่ปลอดคนแล้วก็เรียกท่านมาหา วิธีเรียกของฉันก็เพียงแค่ยกมือไหว้ฟ้าแล้วก็กราบ แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธเพียงสามคำ เมื่อครบสามคำแล้วท่านก็มาหาทันที พอมาท่านก็ยิ้ม เมื่อเห็นท่านยิ้มฉันก็หมดความทุกข์ใจสบายใจแล้วเพราะคนชอบยิ้มนี่นะ ถ้าฉันอยากจะไปดูนรก ฉันก็บอกท่านว่าผมอยากจะไปดูนรกก็รับ เมื่อบอกท่านแล้วท่านก็ไม่พูดท่านยิ้มอีกนะ ท่านว่ายิ้มอย่างเดียว พอท่านยิ้มฉันก็ไปถึงที่เคยไปคุยกับตะลุงสี่คนทันที นี่ท่านส่งไปด้วยการยิ้มนะ เรียกว่ายิ้มพับจะถึงทันทีแต่แม้ตอนนั้นโง่นะ บอกอยากดูสวรรค์ที่ก็หมดเรื่อง นั่นก็เมื่อไป ท่านว่ายังไง แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันไปได้ยังไง แต่ตอนนี้อาตมาก็ขอพูดว่าในเมื่อกี้อ่านตามหนังสือนะ ก็ต้องขอพูดว่าท่านใช้อานุภาพแห่งการยิ้ม คงจะส่งให้ไปแล้วมั้ง นะ ตามสือว่าฉันคิดว่าการยิ้มของท่านเป็นการส่งฉันไป วันเวลานี่มันไม่แน่นอน จะเป็นกลางวันก็ได้เป็นกลางคืนก็ได้ ดีไม่ดีเวลาที่ฉันกินข้าวอยู่คนเดียว หรือว่าดายหญ้าสวนตอนนั้นเป็นลูกชาวสวน อยู่ที่ตำบลบารมาศอำเภอตลิ่งชันจังหวัดธนบุรี บ้านยายของฉันอยู่ที่นั่น ฉันไปอยู่กับยายของฉัน ฉันอยากจะไปนรกฉันก็วางมีด แล้วก็วางงาน ภาวนาว่าพุทโธสามคำ ท่านก็มาหาฉันบอกว่าฉันจะอยากจะไปดูนรก ท่านก็ยิ้ม เมื่อท่านยิ้มแล้วฉันก็ไปนั่งตรงที่นั่ง มาคุยกับลุงอะ เมื่อฉันเห็นนรกขุมไหน เขาทำกันยังไง ฉันก็เห็นตามใจฉันนึกว่าฉันอยากจะเห็นนรกขุมไหนนะ ว่านรกขุมนั้นเขามีปฏิปทาทำกันยังไง ฉันก็เห็นตามใจฉันนึกเหมือนกับฉันได้ไปอยู่ในสถานที่นั้น แต่ได้ว่าฉันไม่เคยขอให้ท่านส่งไปสวรรค์หรือว่าพรหมโลก เพราะฉันไม่มีความรู้ เคยไปนรก ก็ไปแต่นรกอย่างเดียว แต่ได้ว่าเมืองนรกนี่มีคนลงไปใหม่ทุกวัน ฉันจะเล่าเรื่องคนดีที่ว่าเป็นนักปราชญ์ สอนชาวบ้านเรื่องนรกสวรรค์ และเคยหาว่าฉันไปนรกได้เป็นเรื่องโกหก แต่ว่าท่านเองเป็นพระใหญ่เขาเรียกกันว่าท่านเจ้าคุณ พอท่านตายฉันก็ไปดักดูท่านที่ทางเข้าเมืองนรก พบท่านไปทางนั้นเขารับท่านไปท่านมีเกียรติใหญ่ มีเจ้าหน้าที่คือคนรับใช้สี่คนนุ่งแดงใส่แดงโพกหัวแดง ประคับประคองท่านท่านเป็นผู้มียศใหญ่นะ ถือว่าท่านมีวาสนาใหญ่ ความดีของท่านก็เลยส่งลงท่านท่านลงอเวจีมหานรก ถ้าอยากจะทราบว่าเป็นกรรมอะไรของท่านก็ฟังกันต่อไป นี่ พระที่ท่านเป็นเจ้าคุณสมัยนั้นน่ะท่านฉลาดไม่เท่าพระที่เป็นเจ้าคุณพระครูและตำแหน่งหน้าที่ในสมัยนี้ สมัยนี้คนจะเป็นพระเจ้าคุณพระครูนี่ต้องมีความสามารถมาก เวลานี้ปริญญาก็มีเยอะเวลานี้ท่านไม่ไปนรกกันหรอก ท่านดีมีฐานะมีบรรดาศักดิ์แบบนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัท หากว่าท่านมาเทศหรือคุยธรรมะให้ฟังถามเรื่องนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานท่านได้ทันที อาตมามั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยท่านทำได้ก็แม้แต่เด็กอนุบาลยังทำได้ทำไมพระท่านจะทำไม่ได้ อาตมามีความมั่นใจคำว่าเด็กอนุบาลไม่ใช่หมาอาตมาเวลาเนี่ยเด็กนักเรียนอนุบาลจริงๆและการฝึกก็ไม่ใช่ฝึกจากพระฝึกจากผู้ชายผู้หญิงที่ชาวบ้านเนี่ยเขาทำได้และเขาสอนกัน แม้แต่เพียงเด็กอายุหกเจ็ดปีเนี่ยแม้คล่องอาตมาเห็นก็อาย อย่านึกว่าท่านที่ได้ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นคนอาตมาสอนนะไม่ใช่หรอก คนอื่นเขาสอนกันอาตมาไปเห็น เห็นเข้าปั๊บก็ฝึกกันเดี๋ยวเดียวเขาไปได้เขาพูดมีเหตุมีผล ให้เรารู้สึกอาย บางทีก็มาถามว่าหลวงพ่ออันนั้นอะไรเจ้าคะ อันนี้อะไรเจ้าคะ แล้วอายไม่อยากพูดเพราะสู้เขาไม่ได้ ที่สู้เขาไม่ได้ก็เพราะว่าเราคล่องไม่เท่าเขาเวลาเราฝึกโอ้โหใช้เวลาตั้งนาน เขาฝึกกันนับเป็นนาทีเนี่ยเขาไม่นับเป็นวัน ฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านพระเวลานี้ท่านเป็นนักปราชญ์กันเยอะมีเป็นปริญญาชั้นสูงเป็นนักธรรมเป็นนักเทศน์ เป็นพระสังฆาธิการ เป็นได้รับปริญญาโอ้ยพวกนี้ท่านเก่ง ท่านเก่งทุกองค์ญาติโยมทุกคนสบายใจได้แล้วว่าพระท่านพวกนี้ท่านดีจริงๆถ้าไม่ดีแล้วก็ท่านไม่มาสอนโยมหรอก และท่านไม่ดีท่านก็คงไม่มาปกครองพระ คนที่จะปกครองพระได้จริงๆพระที่ปกครองพระได้จริงหนึ่ง ต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นพิเศษ สองต้องมีฌานสมาบัติดีอย่างเยี่ยม สามมีวิปัสสนาญาณสามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้ ถ้าไม่เช่นนั้นท่านไม่กล้าเข้ามาปกครองพระ เพราะว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องตามอันดับ หนึ่งผู้ทรงศีลบริสุทธิ์จัดว่าเป็นสาธุชน สองผู้ทรงฌานสมาบัติดีจัดเป็นกัลยาณชน สามตัดสังโยชน์ได้เป็นพระอริยชน องค์สมเด็จพระทศพลท่านไม่ได้ยกย่องอย่างอื่นท่านยกย่องอย่างนี้ นั้นพระที่ท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ เวลาที่เขาจะแต่งตั้งยศเขาต้องเขียนประวัติความดีถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันนี้ขั้นพระราชาคณะ เป็นว่าท่านมีความดีตามนั้นในเมื่อขอขึ้นไปพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ถวายยศเป็นพระราชาคณะขึ้นไป ถ้าว่าพระที่จะเป็นพระครูนี่เขาก็ต้องเขียนประวัติความดีของท่านถวายสมเด็จพระสังฆราชและถวายใครก็ไม่ทราบถวายพระ พระเหล่านั้นท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าดีจริงท่านก็แต่งตั้งมา ฉะนั้นความดีของท่านผู้นี้อาตมาคิดว่าเรื่องนรกก็ดีเปรตก็ดีอสุรกายก็ดี สวรรค์ก็ดีพรหมก็ดีนิพพานก็ดีไม่เกินวิสัยของท่านท่านต้องคล่องแคล่วแล้วท่านจึงเป็นได้ ไอ้อย่างอาตมานี่จะถืออะไรเป็นที่พึ่งเลยนะเพราะว่าเป็นพระชั้นสวะ เป็นพระกเลวราชไม่มีผลนักเดี๋ยว เวลาพูดก็ไม่ได้จำบรรทัดหนังสือนั้นมันอยู่ที่ไหนนะ อืมมันอยู่ที่ไหนนะเอาเดี๋ยวต้องขึ้นต้นกันใหม่ดิ เอาคุยกันต่อไปว่าอันนี้ขึ้นต้นว่า พระลงอเวจีฮะ หนังสือให้หัวข้อพระลงอเวจีคือเจ้าคุณลงอเวจีก็แล้วกัน เจ้าคุณสมัยนี้ถ้าไม่ลงอเวจีหรอกแต่เจ้าคุณสมัยก่อนท่านยังโง่อยู่ ท่านฉลาดไม่เท่าเจ้าคุณสมัยนี้ท่านจึงลงอเวจี เจ้าคุณสมัยนี้แต่มาคิดว่าท่านคงไปนิพพานหมด เจ้าคุณพระครูอะไรพวกนี้นะสมเด็จสมเด็จเนี่ย ท่านคงไปนิพพานกันหมดเพราะว่าท่านดีมาก ถ้าไม่ดีจริงๆถ้าไม่มานั่งควบคุมพระ ให้พระนับจำนวนเป็นแสนอยู่ใต้บังคับบัญชา เอาคุยกันต่อไปแล้วเจ้าคุณพระครูต่างๆจะหาว่าแดกดันนะนี่พูดด้วยความจริงใจ อย่าลืมนะขี้เกียจกลัวกันแล้วนะ หลังจากฉันฟื้นจากตายได้ไม่ครบหนึ่งปีดี พระ ที่ท่านยายกับท่านแม่ชอบนิมนต์มาเทศ และก็เป็นพระองค์เดียวกันกับที่ท่านหาว่าฉัน มีอารมณ์บ้าๆบอๆตามหนังสือนะ แต่เพราะว่าชอบเอาเรื่องของคนที่ตกนรกมาเล่าให้ท่านยายฟังเกือบทุกวัน ตอนนี้ก็เพราะว่าท่านยายชอบฟังเรื่องคนตกนรกเออดีเหมือนกันอ๋อเราไปได้ทางเดียวนะ ท่านถามท่านเรื่องสวรรค์ก็บอกไปไม่ได้ครับยายครับ ผมไปได้แต่นรก แล้วเขาก็ทำอะไรมา จึงลงนรกเวลาไปถามเขาด้วยเขาบอกตรงเขาไม่โกหก เพราะท่านยายชอบฟังเรื่องนรกนี่เอง ฉันก็เลยต้องไปนรกเป็นประจำวันนี่ตามหนังสือนะ ใช้ศัพท์ว่าฉันหนังสือว่าฉันยังดีกว่า เวลาที่ไปนรกฉันก็ไปไหนก็ไม่ได้ นอกจากจะยืนอยู่ที่ยอดเขาที่ตาลุงก็สั่งว่าห้ามเข้า นี่ตั้งแต่มันเด็กแล้วนะคำสั่งถือว่าเป็นคำสั่งไม่ละเมิด ความจริงนะมีสิทธิ์ที่จะไปได้แต่ถ้าว่าตอนนั้น ฉันเป็นเด็กไม่รู้เรื่องธรรมะธรรมโมอะไรกับเขาเลย ปกติก็เป็นคนเคารพคำสั่งของท่านยายและก็ท่านแม่อย่างเคร่งครัดอยู่แล้ว เรื่องคำสั่งไม่เคยละเมิด เว้นไว้แต่เป็นเรื่องที่รู้เท่าไม่ถึงการ ก็เลยต้องถูกลงโทษเพราะขัดคำสั่ง นิ่งขัดคำสั่งเมื่อไรก็ต้องพบกับกระบี่อาญาสิทธิ์คือไม้เรียว แม้แต่อยู่โรงเรียนเรื่องขัดคำสั่งไม่เคยถูกลงโทษเลย คือไอ้การอยู่โรงเรียนเนี่ย บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเห็นเพื่อนก็ถูกลงโทษกันอาตมาไม่เคย ไม่เคยเพราะแต่ว่าครูสั่งว่าอะไรนี่มันเรื่องง่ายและเรื่องเบากว่าที่บ้านตั้งเยอะ ที่บ้านนี่มีเรื่องห้ามกระจุ๋มกระจิ้มตามระเบียบประเพณีเยอะแยะ แต่ว่าที่โรงเรียนนี่ดูว่าจะมีวินัยน้อยกว่าที่บ้านเลยสบายใจเรื่องการถูกลงโทษไม่มี เป็นนั้นว่าเมื่อไปถึงเมืองนรกก็เลยไม่กล้าขัดคำสั่งลุงท่าน แต่ก็ทำให้ตาลุงคนนั้นลำบากไม่น้อยเพราะว่าถ้าฉันเกิดสงสัย ไม่เข้าใจอะไรขึ้นมา ฉันก็นึกถึงลุงท่านลุงทันที เมื่อนึกถึงท่านท่านก็มาหาทันทีเหมือนกัน ถามอะไรท่านท่านก็บอกให้ฟังอย่างละเอียด ตามที่ต้องการจะรู้ ครั้นเมื่อฉันได้ยินข่าวว่าท่านเจ้าคุณที่คุณยายนับถือมากท่านตาย ท่านเจ้าคุณองค์นี้ฉันไม่ไหว นะ เห็นว่าไม่ใช่พระเห็นว่าเป็นเปรต เปรตเนี่ยเขาได้รับกินของจากส่วนบุญที่คนอื่นอุทิศให้ แต่เจ้าคุณองค์นี้ก็มีสภาพเหมือนเปรตคอยกินเครื่องกันคอยกินของถวาย เห็นว่าท่านเป็นเปรตก็เลยไม่อยากจะไหว้และก็ไม่ยอมไปเคนของให้ด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นเด็กนี่เกลียดท่าน ท่านหาว่าเรื่องที่เราไปนรก หาว่าที่เล่าให้ยายฟัง มันเป็นเรื่องที่โกหกพกลมนี่นะ พระขนาดเจ้าคุณสมัยนั้น ท่านยังไม่เก่ง ท่านไม่ท่านเทศให้เขาฟังได้ว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมมีจริงทำในนั่นดีที่ทำนี่ไม่ดี แต่ตัวเองไม่มีดีอะไร ไม่เหมือนพระครูเจ้าคุณสมัยนี้ท่านเก่งท่านทำได้ แล้วกันต่อไปว่าท่านอยากหาว่าโกหกนี่ไอเราไม่โกหกแต่ว่าท่านเป็นพระหาเราโกหกก็แสดงว่า ท่านไม่ใช่พระท่านเป็นเปรต ไอ้ตัวท่านเองท่านก็พูดว่าท่านบวชมาสามสิบปีแล้วก็ไม่เคยเห็นนรกสักนิด นี่ อีต้นนี้ที่มันน่าคิด ฉันก็เลยมานั่งเกลียดน้ำหน้าท่านขึ้นมาด้วยคิดว่า เจ้าพระแบบนี้ มันบวชหลอกลวงชาวบ้านเขาหากิน มันเป็นความคิดของเด็กที่โง่ๆยังไม่รับการศึกษานะไม่รับไม่รับการศึกษาธรรมะจึงคิดแบบนั้น ท่านหนังสือเลยไม่ยอมเคารพแม้แต่นิ้วสิบนิ้ว ก็เสียดายเวลาที่ยกมือขึ้นไหว้ท่าน เมื่อท่านมาท่านยายให้ประเคนของ ฉันก็ไม่ยอมประเคน โดยเรียนท่านยายต่อหน้าท่านว่าพระที่มีความสามารถไม่เท่าเด็ก ไม่อยากให้อะไรทั้งหมดแม้แต่น้ำหยดหนึ่ง ตอนนี้ท่านโกรธมากเพราะว่าท่านเป็นเจ้าคุณ วัดท่านอยู่ฝั่งพระนคร ท่านมีเป็นพระมีศักดาใหญ่สมัยโน้นโอ้โหพระครูเจ้าคุณนี่ใหญ่เบ้อเร่อ สมเด็จสมัยนี้ยังใหญ่ไม่เท่าเลย มีมานะทิฏฐิถือตัวถือตนมากใหญ่มาก เวลานี้สมเด็จต่างๆไปหาท่านโอ้ท่านก็เหมือนเหมือนกับเราเราเนี่ย แสดงว่าน้ำใจของท่านตัดมานะทิฏฐิได้ท่านเป็นพระดี นี่ไม่ใช่ยกย่องไม่ยอสรรเสริญนะจริงๆมีสมเด็จ แม้แต่สมเด็จพระสังฆราชไม่เคยคุยกับท่านหรอก เคยไปฉันในงาน สายใจไทย แต่ท่านก็ทักเรื่อยคุยเรื่อยแบบธรรมดาธรรมดาถ้าไม่วางท่าวางศักดิ์ศรี ความจริงพระสังฆราชนี่ใหญ่ที่สุดสำหรับพระโดยตำแหน่ง แต่ว่าเวลาเห็นท่านเข้าโอ้ท่านเหมือนกับพ่อที่น่ารักอันนี้พูดด้วยความจริงใจนะ ในบรรดาสมเด็จต่างๆของกันเวลาเห็นท่านมานี่มานี่มานี่เรียกโอ้มานี่มานี่มานี่เข้ามา แต่แต่ละท่านก็ดีที่องค์นี่พูดด้วยความจริงนะโยมนะ แต่ว่าจะมีบังเอิญองค์ไหนเลวบ้างไม่ทราบนะ นี่พูดด้วยความจริงใจ อ้าว บ่นไปบ่นมาจะให้หมดคอร์ดก็ไม่หมดที่แล้วโยม เวลาหมดสามสิบนาทีที่แล้วขอลาก็แล้วกันนะวันนี้เลยเกะกะไปหน่อย เป็นว่าวันนี้หมดเวลาก็ต้องขอลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก่อน วันหน้าฟังกันใหม่นะ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนที่รับฟังสวัสดี